เป็น ticket เล่นได้ทุกอย่างทีเดียว ไม่จำกัดรอบนะคะ อยากนั่งแบบม้าหมุนแล้วทั้งม้าหมุนนะมีแค่เรา วันนี้นะคะเราใส่เสื้อคู่กัน จากร้านผ้ามัดย้อมที่ปังที่สุดใน เจ เจ Market นะคะ โชว์เสื้อคู่ค่ะ เทคนิคการมาเข้าสวนสยามฟรี
In four hundred meters,
สามารถยื่นบัตรประชาชนนะคะ
turn left.
แล้วมาในเดือนเกิดของตัวเอง เข้าไปได้ หมายถึงเข้าไปทั้งโซนสวนน้ำ โซนของเล่นนะคะ แล้วก็เอ่อบัตรผ่านประตูก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย ทั้งหมดศูนย์บาท อ่า แล้วบังเอิญว่าเราสองคนนะคะ เกิดเดือนมิถุนาเหมือนกัน เราก็เลยกำลังจะเข้ามา เพื่อดูว่าทำได้จริงหรือไม่ แล้วก็ทีนี้มันจะมีผู้ติดตามด้วย ผู้ติดตามของคนที่เกิดเดือนนั้นๆนะ ถ้าเกิดว่ามาสวนสยามเนี่ย ก็จะได้รับส่วนลดของโซนเข้าสวนน้ำ แล้วก็โซนของเล่นเนี่ย เครื่องเล่นน่ะ ลดเหลือ สี่ร้อย บาท ตึ๊ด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 นี่นะคะ ใกล้จะถึงแล้ว
In four hundred meters, turn right.
เฮ้ย นี่คือหน้าตาสวนสยามเหรอ หรือเราไม่เคยมาสวนสยาม เอาดีๆ
เราเคยมาสวนสยาม แต่ว่านี่เขาเปลี่ยนใหม่เหรอ
โอ้ สวนสยามหน้าตาเปลี่ยนไปนะคะทุกคน เป็นการย้อนวัยเด็กกันนะคะ
Arrive at your destination.
ที่จอดรถเลี้ยวขวาค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามอลังการตระการตา
ตามป้ายไปเลย
นี่นะคะ เรามีลานจอดรถแบบในร่มด้วยอ่ะ เฮ้ย สวนสยามเขาเปลี่ยนไปแล้วทุกคน
เมื่อก่อนไม่มีเหรอจำไม่ได้แล้วนะ
ไม่รู้ไม่เคยมามา
ที่เหลือเฟือ โอ้ไหนนี่ใกล้ๆ
The best of amazing Bangkok ตอนนี้เราอยู่ไหน You are here we are here and โอ้แต่ที่นี่สวยมาก
เดินไปซ้ายไหมอ๋อฝั่งนี้เขาปิด
ปิดอยู่ค่ะ
<laughs>
ไอคิดว่าวันเสาร์อาทิตย์น่าจะคน
อันนี้
นี่นะคะถึง ticket แล้วแล้วก็หยิบอาวุธประจำกายกันมา
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเข้าได้จริงไหม ฟรีหรือเปล่าหรือว่าจะจริง ได้มาแล้วนะคะ เป็น ticket เล่นได้ทุกอย่างที่นี่ ไม่จำกัดรอบนะคะ มูลค่า หนึ่งพัน บาทได้จริงๆ ไม่จอจริง
อืม
เพียงยื่นบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าผู้ติดตามเนี่ยได้ส่วนลดเหลือ สี่ร้อย บาทนะคะหรือว่าถ้ามีคุณพ่อคุณแม่เป็นสวอายุ ห้าสิบปีขึ้นไปก็จะเข้าฟรี แล้วก็เล่นสวนน้ำฟรี
อืม
ว่าอยากเล่นสวนสนุกด้วยเนี่ยก็จะจ่ายเพียงแค่สองร้อยบาทเท่านั้น
สองร้อยบาท
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดินเข้า
เดินเข้าเลยค่ะ โชว์
Is it? โอ้ไม่ได้แล้ว ไม่ต้องดู
คุณเนี่ยเป็นอดีตได้ยังไงเนี่ย
ไอ้ปลายขายที่หน้านี่
เป็นอดีตได้ไงอ่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
คุณเป็นอดีตแข่งบาสได้ไงอะถามจริง
คุยแค่นี้ก็ไม่ลง
เน่เน่เน่เราอยู่กับเครื่องข้างหลังอยู่
โอ้ God
คุณโดนหลอกไปทำอะไร
ไปโลกหนึ่ง รอบหนึ่ง
ไปขึ้นของเล่นเด็กนึกว่ามันไม่น่ากลัว แล้วคือหมุนติ้ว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 เลย
แทบอ้วก
เข้มเดียวจอด
เจอนั้นไปทีเดียว อืม
ฉันนั่งจีจี้มากค่ะเพราะนั่งหันหลังแล้วมันเวียนหัว
เอา
อะไรเหวี่ยงวีนะคะ ไม่ค่อยเข้ากับเรา เราจะมาเล่นอะไรน่ารักน่ารัก
ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ยุคเราแล้ว เอาที่ อยากนั่ง
อันที่นั่งสบายที่สุดอะคืออันนี้
ขี่ม้าไหม
แต่ว่าถ้าอยากขี่ม้าก็ขี่ได้
ความสนุกมันต้องนั่งขี่ม้าสิ
ไปนั่งดูได้ไหมอะ
อ่ะได้
ขยับได้ดิเฮ้ย เขาไปเลย เอาเขารอให้เรานั่งเหรอ
คิดว่า
คือรู้ไหมนี่เป็นความฝันความฝันว่าอะไรรู้ไหมอยากนั่งแบบม้าหมุนแล้วทั้งม้าหมุนอะมีแค่เรา
จริงเหรอ
มันเหมือนแบบเวลาเราไปดูซีรีส์เกาหลีอะแล้วพระเอกเขาเขาแบบทำม้าหมุน ปิดเซอร์ไพรส์นางเอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ฝันเป็นจริงค่ะ ฝันเป็นจริงวันนี้แล้ว
แต่ร้อน
แต่ในฝันไม่มียาดมนะ นี่คือเจ้าชายของฉันเหรอ <laughs>
เนี่ยชีวิตวัยสามสิบเรามันต้องเล่นอะไรอย่างนี้แหละ
เล่นเครื่องเล่นไม่ไหวแล้วครับ
เออ
ขอมาแช่น้ำแล้วกันนะ เนี่ยนะคะ สิ่งที่เรากังวลว่า เอ๊ะ เราจะเอาของมาเยอะดีไหม เราก็เลยพยายามเอาของมาน้อยที่สุดนะคะ เขาได้คิดเผื่อคุณแล้ว คือเขามีล็อกเกอร์เก็บของค่ะ
ออก
ว่าเพื่อนนี้ในราคา สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะ เป็นกันแดด เอส พี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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  Multi Care เป็นแบบอัลฟานะคะซื้ออันนี้แล้วก็แถม ทรี ดี Mix Green Bro Secret Pro Set อันนี้ หนึ่งร้อย กว่าบาท ก็คือซื้อนี้แถมนี้คุ้มมาก แต่ว่าถ้าซื้ออันนี้สองอันน่ะ เขาจะแถมเป็นเหมือนเป็นกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรามีกระเป๋าเยอะแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน นะ เขาบอกว่า ผลิตภัณฑ์นี้ปราศจากส่วนประกอบสารเคมีสี่ชนิดที่เป็นอันตรายต่อปะการัง เป็นแบบ Reef Safe สวยงามลองดู เนื้อมัน จะเป็นประมาณนี้ เอ๊ะ ตอนนี้ก็คือเตรียมพร้อมแล้ว สำหรับการไปเล่นสวน ปิดคลิปตรงนี้ไหม ปิดคลิปตรงนี้เลยนะคะ มินิมินิมินิ thailand มินิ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 
สั้นเลยแล้วไง
เจ๊
ก็ลงได้แต่ห้ามกระโดด